สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ ก็ มีเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาถามครับ ไปเปลี่ยนปั๊มเบรกมา ปั๊มเบรกมีเสียงดัง หลังจากดูคลิปนะครับ ก็ให้ทำการ โยกปั๊มนะครับจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าโยกปั๊มแบบไหน ถ้าเป็นตัวอาการเสียงดังจาก ตัวปั๊มมันขยับนะครับ แสดงว่า ยางตัวนี้นะครับ ที่สวมอยู่ตรงนี้ครับ เริ่มสึกครับทำให้แกนคอนครับ พอแกนคอนมันก็จะเกิดอาการสั่น แล้วก็จะดังแก๊ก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  จนเป็นเสียงที่น่ารำคาญ ไม่ต้องตกใจนะครับ ใช้ได้ปกติแค่เสียงจะรำคาญ แต่วิธีแก้นะครับก็คือ เบิกชุดซ่อมตัวนี้นะครับ หรือตัวนี้นะครับ ทั้งชุดนะครับ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ เบิกศูนย์ แต่ ถ้าให้ดีนะครับ ซื้อปั๊ม แบบที่ผมใส่นะครับ เป็นปั๊มปีโน่นะ ก็ใส่โดยใช้ขาจับเดิม ก็สวมใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไล่น้ำมันเบรกใหม่ ผมมีคลิปให้ดูนะว่า ติดตั้งแบบไหน แต่ถ้า ไม่ใช่ตัวนั้นดัง ทุกอย่างปกติแต่มีเสียง ให้เพื่อนๆสังเกตตัวนี้ครับ ตอนประกอบเข้าไปนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเข้าไป นี่ครับ ตัวแผ่นข้างล่างนี่ครับ ที่เป็นทองเหลืองทองแดงเนี่ยครับ ว่ามันลงสนิทไหม ถ้ามันลงไม่สนิท มันจะเผยอ แล้วตอนลูกสูบมัน เรากำเบรกลูกสูบมันจะทำงาน มันก็จะไป อย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันก็ให้ทำให้เกิดเสียงนะครับ วิธีแก้ก็คือกดลงให้สนิทนะครับ ดันกระบอกสูบให้สุดก่อน ดันกระบอกสูบให้สุดก่อน แล้วก็กดลงไปนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ พอกดลงไปล็อกก็ใส่ผ้าเบรกตามปกตินะครับ กดลงไปเข้าไปในล็อกนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ หากยังมีเสียงอยู่นะครับ ก็แนะนำให้มาหาผมหรือไปร้านที่ ชำนาญนะครับ เรื่องระบบเบรกก็สนใจก็สอบถามได้ครับ ฝากคลิปฝากติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ NSZ Racing Shop นะครับ